เฟิร์สอยู่ไหนอะหาเฟิร์สไม่เจอ
ก็อยู่ข้างหลังมึงนี่แหละไอ้เพื่อนเหี้ย มึงกูไม่กล้าไปไหนเลยอ่ะมึง
เปิดมันก็รู้
มึงไปไหน
ก็กูจะไปแอบไง
ไปแอบที่ไหนอ่ะ
ตามมาน่ะ
มึงอยู่ไหน
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ปิดทำไม
เข้ามาปิดประตูด้วย
มึงอยู่ไหน มึงกูกลัวอันนี้มันมีผี
นี่ ก็มีผีไงมึง
มันมีหีด้วย
ไม่มันเป็นผีบอดหรือผียังไง
ไม่รู้ว่ามึงไปไหนอ๋อนั่นไง
ฝั่งนี้สิ
ไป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  ไม่มีที่แอบด้วยโอ้ สุดยอดไปเลยเอ้ย
ก็ที่แอบอยู่ไหนก็หาไม่เจอมันไม่มีแสง
มึงผีมันเริ่มออกมาแล้วนะ8 นาทีเนี่ยมึงไปไหนมึงมานี่
ไหนแล้วกูหาที่แอบไม่เจอ
อย่าตกใจ
ไหนที่แอบมึง
แล้ว ก็ไม่มีไงกูขออยู่แบบนี้ละกัน
ก็เลยถามมาให้บอก
ไปอยู่ด้วย
เป็นว่าอะไรพ่อถามนะแล้วป้าบอกว่าบอกให้เบาๆบ้างป้าก็จะนอน
เอาเล่นเกมผีเนี่ยแหละ
ดูป้าเลย
มึงกูปิดตารอแล้วไอ้เหี้ยกูกลัว มึงกูกลัว
เดี๋ยวกูดูให้
เหี้ยมึงอย่ามานะไอ้ผีหน้าหีทั้งหลายมึงไปไหนไอ้อ๋อ
หลังมึงเนี่ยไอ้สัตว์ก็ตกใจหน้ามึง
เฮ้ย กูกลัว ถ้าผีมามันสามารถวิ่งได้ไหมวะ
กูหาที่แอบไม่เจอเลยมึงเข้าใจ
กูก็เหมือน
แล้วกูไม่รู้ที่แอบมันอยู่ไหนกูก็เลยแบบช่างแม่งแอบตรงนี้ แล้วแบบไฟมันก็แบบจะหันไปซ้ายมันก็พลิกกลับมาขวา เปิดเอง
เหี้ยตกใจหน้ามึง
กูก็ตกใจหน้ามึงเหมือนกัน7 นาที
กลัวกูปิดตารอแล้ว
กดแบบ
เวลาเท่ากันหรือเปล่า
เรา7 นาทีกว่า
7 นาที 15
เฟิร์ส ถ้าเราอยู่นิ่งๆมันก็จะหาเราเจอเราไปเดินเล่นเดินเล่นเล่น
ไม่เอาอ่ะมึงกูกลัว
มึงจะเล่น
กูกลัวมึงไม่เข้าใจ
กูบอกให้มึงตามมา มองไม่เห็นทางว่ะ
นี่ประตู มึงมานี่กูเจอประตู
ไอ้เหี้ย เฟิร์สระวังข้างหลัง
กูตายแล้ว มึงกูตายแล้วฟ้ากูดูมึงอยู่กูคือผีนี่เห็นมึงเห็นร่างกูตาย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นมันนะแต่มันไม่เห็นกูเหรอ
มึงเห็นร่างกูตายไหม
กูเห็นแล้วแต่คือเมื่อกี้มันอยู่ใกล้กูอะ
กูสิงร่างมึงอยู่ไอ้ฟ้า
แต่มันไม่เห็นกูได้ไงวะ
มึงสงสารกูหน่อย
เป็นยังไงเสียงมึงอ่ะ
เบาแล้วหนูเบาเสียงแล้ว
ประเดี๋ยวมึงจะโดนกูกระทืบ
เฟิร์ส
อ่าฮะ
เมื่อ
มึงนึกถึงมั่งแม่มึงนอนไม่สบายอยู่
กี้มันฆ่ามึงมึงอยู่ใกล้ๆกูแล้วเมื่อกี้กูเห็นผีกูเลยหันไปอีกข้างนึง
ดูที่ที่หลับที่นอนหมาคนหมานอนคนนอน
แต่ทำไมผีมันไม่เห็นกูวะ
ไม่รู้อ่ะมึง
ฮะ เคยเจ็บเคยทำมึงไหมห้องหับ
กูอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกัน
ที่กรีดที่กรีดเนี่ยดูไม่ดีได้ไหม
กูออกไปเล่นนอกห้องว่ะเล่นในห้องมัน
ไม่ลูกผู้หญิงที่อยู่หรือลูกผู้ชายอยู่
ก็ดี
หรือหมาอยู่ ทำตัว
ผีก็ดีแล้วมึงกูได้เดินสำรวจด้วย มึง5 นาทีแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยห้องนี้มันมีหุ่นด้วยอ่ะห้องนี้
มันนั่ง
ว้าว ดีแล้วกูไม่กรีดมึงเอ้ากูหลงทางกูเป็นผี
เฟิร์ส ทำไมนั่งอยู่แบบ
เอ้ามึงกูเป็นผีหลงทางว่ะ
เฮ้ยมึงตอนนี้มึงดูกูอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่แล้วก็ไปเดินสำรวจด้วย แล้วก็ดูศพตัวเอง
ไม่แต่ทำไมเมื่อกี้ผีมันไม่เห็นนะในเมื่อกี้เราเห็นผีแล้วก็เลยบอก เราเห็นตอนที่เราบอกเองว่าระวังข้างหลัง
มึงอัดหน้าจอไว้หรือเปล่าไอ้ฟ้า
ใช่กว่าหน้าจอไป
กูอยากรู้หน้าผีไงกูเลยให้มึงอัดมึงระวังผีนะไอ้ฟ้ามึงเดินออกมาสำรวจก็ได้นะ คือแบบน่า
แต่ผีไม่
ว้าว ห้องนี้มึงอย่าเข้ามาเลยน่ากลัวมาก
อุ้ยเหี้ยตกใจ
มึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้วมึงมันไปหามึงแล้ว
ผีมาแล้ว กูทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
หัวใจ